Redmi K50 Series เผยสเปคล่าสุดจัดเต็มด้วยการชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ ชิปเซตแรงด้วย Snapdragon 898 และหน้าจอ OLED มีสแกนนิ้วมือใต้หน้าจอ เผยรายชื่อของสมาร์ทโฟนแบรนด์HUAWEIที่จะได้รับการอัปเดตเป็น EMUI 12 มีรุ่นไหนที่เราใช้อยู่และได้มีการอัปเดตบ้างมาอัปเดตกัน สเปคของ TCL 20R 5G หน้าจอ Refresh Rate 90 Hz ชิปเซ็ต Dimensity 700 แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์รุ่นเปิดตัวในประเทศไทยหลังจากที่ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.เป็นที่เรียบร้อย Poco M4 Pro 5G เคาะวันเปิดตัววันที่ 9 พฤศจิกายน อาจใช้ชิปเซ็ต Dimensity 810 สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Redmi K50 รวมถึงมือถือ TCL ด้วย แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi K40 Series ให้เราได้เห็นกัน ก็เริ่มจะมีข่าวคราวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นต่อยอด อย่าง Redmi K50 Series ที่ถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้ทราบกันบ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดก็มีสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับตามรายงานล่าสุดเปิดเผยว่า Redmi K50 Series จะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED นะครับ ที่มีการแสดงสีสันที่ดูสดใสและสวยงามพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ถูกฝังไว้ใต้หน้าจอ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 778G ในรุ่นเริ่มต้น ส่วนในรุ่นท็อปนั้นอาจจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 898 หรือจะเป็น Snapdragon 888 เพราะระบบการชาร์จที่เร็วทันใจระดับ 120 วัตต์ คล้ายกับ Redmi Note 10 Pro Plus อย่างไรก็ดีข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เพราะนั้นถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ HUAWEI กำลังทยอยอัปเดตโทรศัพท์มือถือ Harmony OS 2 ให้แก่อุปกรณ์ใหม่ๆนะครับในประเทศจีน แต่สำหรับรุ่นที่อยู่ในต่างประเทศดูเหมือนว่า Harmony OS นั้นจะยังคงไม่พร้อมนะครับ ทาง HUAWEI ก็มีแผนที่จะพัฒนา EMUI 12 ให้เราได้ใช้แทน ซึ่งจะทำให้สมาร์ทโฟนมีคุณสมบัติและฟีเจอร์ใหม่ๆใกล้เคียงกับ Harmony OS และล่าสุดนะครับก็มีการเปิดเผยรายชื่อที่จะได้รับ EMUI 12 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวมาอัปเดตกันเลย มือถือที่จะได้รับการพัฒนานะครับเป็น EMUI 12 ได้แก่ Huawei Mate 40 Pro P40 Pro Plus P40 Pro P40 Mate XS Mate 30 Pro Mate 30 P30 Pro P30 Mate 20 Pro Mate 20 RS Mate 20X 5G Mate 20X Mate 20 P20 Pro P20 Mate 10 Pro Design Mate 10 Pro Mate 10 Nova 7 Nova 7 SE Nova 7i Nova 5T Nova 4 Nova 4e Y9 Prime 2019 Y9s Y8P ครับ พร้อมกับ EMUI 12 ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายส่วนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น UI นะครับที่มีการปรับดีไซน์ให้ดูเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น พร้อมปรับปรุงแอนิเมชันให้ลื่นไหลนะครับ การปรับแต่งฟอนต์ เพิ่มแผงควบคุมนะครับแบบต่างๆ ศูนย์การแจ้งเตือนในฟีเจอร์ต่างๆ อย่าง Device Plus ที่ช่วยให้ Smart Device นั้นเชื่อมต่อกันได้ง่าย และก็ไร้รอยต่อมากขึ้น แอปพลิเคชันวิดีโอคอลอย่าง Mi Time ก็มีให้ใช้กันนะครับ ก็ถือว่ามาพัฒนาเพิ่มเติมสำหรับแฟนๆ HUAWEI ต่อมาอีกข่าวนึงครับ ดูเหมือนว่า TCL กำลังจะทำตลาดสมาร์ทโฟนในประเทศไทย หลังจากที่มีรายชื่อ TCL 20R 5G โผล่เข้ามาบนฐานข้อมูลจากหน่วยงานกสทช.แอบบอกใบ้นิดๆว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวจะเดินทางเข้ามาเปิดราคาในบ้านเราเร็วๆนี้ด้วยนะครับ โดยเจ้าตัว TCL 20R 5G สเปคเป็นยังไง ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD 6.52 นิ้วความละเอียด HD+ ปรับแต่งค่า refresh rate 30 Hz จนถึง 90 Hz ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ที่เราใช้ในขณะนั้น มี Touch Sampling Rate 180 Hz ครับ ส่วนหน้าจอแสดงผลอยู่ที่ 90% สัดส่วน 20:9 ความสว่าง 500 nit ครับ โดยตัวหน้าจอแสดงผล notch เนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับ กล้องเซลฟี่ 8 ล้านพิกเซลครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Dimensity 700 5G จากค่าย MediaTek ครับ ที่ผลิตบนเทคโนโลยี 7 นาโนเมตร กินไฟน้อยลง 28% นะครับ เมื่อเทียบกับเทคโนโลยี 8 นาโนเมตร กล้องหลังเป็นแบบ Triple Camera 3 ตัวครับ ประกอบด้วยเลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซล AI นะครับ ช่วยหน่วยประมวลผลให้ความคมชัด สวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วก็ Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลครับ ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็ Portrait นะครับ หรือว่า Macro ตัวสุดท้ายคือ 2 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพระยะใกล้อย่าง Close Up ได้ TCL 20R 5G มีแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ที่ทางบริษัทเคลมว่าใช้คุยโทรศัพท์ได้ต่อเนื่องถึง 34 ชั่วโมง ฟังเพลง 210 ชั่วโมง และดูวิดีโอ 10 ชั่วโมง การชาร์จอยู่ที่ 15 วัตต์นะครับตัวนี้ โดยตอนนี้นะครับยังไม่มีการระบุเปิดเผยว่า TCL 20R 5G จะเดินทางมาเปิดในประเทศไทยเนี่ยวันไหนราคาเท่าไหร่บ้าง ได้แค่ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.เท่านั้นนะครับ ไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะมาทยอยพัฒนาหรืออัปเดตเพิ่มเติมกันครับ ต่อไป Poco M4 Pro 5G นะครับ ประกาศวันเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ 9 พฤศจิกายนเวลา 1 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ จากการโปรโมทล่าสุดเปิดเผยว่าตัวเครื่องนั้นจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการชาร์จที่เร็ว 33 วัตต์ มีการอัปเดตในเรื่องของการชาร์จมากขึ้นนะครับ ฮาร์ดแวร์บางส่วนก็จะพัฒนามากขึ้นให้เหมือนกับตัว Redmi Note 11 5G ที่เพิ่งเผยโฉมในประเทศจีนไปเมื่อสัปดาห์ก่อน เพราะตอน Poco M3 Pro 5G นั้นเนี่ยเหมือนกับ Note 10 5G เลยนะครับ หากอ้างอิงจาก Redmi Note 11 5G คราวนี้เนี่ยคล้ายๆกับ Poco M4 Pro 5G จะมาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD 6.6 นิ้ว refresh rate 90 Hz ชิปเซ็ต Dimensity 810 5G จาก MediaTek ให้กล้องหลังมา 2 ตัวนะครับในหลัก 50 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ตามรายงานของเขา โดยเจ้าตัว Poco M3 Pro 5G จะวางขายในบ้านเราในราคาเริ่มต้น 4,999 บาท ส่วน Redmi Note 11 5G จะวางขายในประเทศจีนนะครับอยู่ที่ประมาณ 4,199 หยวนหรือประมาณ 6,300 บาท ดังนั้นเจ้าตัว POCO M4 Pro 5G ค่าตัวก็คงไม่หนีกันจากนี้นะครับ ประมาณ 5,999 บาทหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และรวมถึงคอนเทนต์ของเราด้วย ช่องของเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย